สวัสดีครับ วันนี้ปูขะแม Channel ครับผมมารีวิวหม้อหุงข้าวชิ้นใหม่ครับผมวันนี้จัดมาสดๆร้อนๆครับผมเอามาดูกันครับผม เป็นยี่ห้ออะไรนะลืมบอกไป toshiba ครับผม toshiba เท่านั้นที่แม่ต้องการ อันนี้ 2.8 ลิตรครับผม ขนาดกำลังพอเหมาะเลยครับผม 7-8 ท่านนะผมดูดีไซน์ฝานะครับ เป็นอลูมิเนียมอย่างดีที่จับกระทัดมือนะผมกระทัดรัดนะครับแพ็กเกจอย่างดีนะครับผม มีใบรับประกันด้วยนะครับ นี่ สายผ่านมอกมีสายดินในตัวด้วย มาดูชิ้นส่วนด้านในครับผม โอ้โห เศษ มีทัพพี มีที่ตวงถ้วยครับผมถ้วยตวง นี่นะครับผม อลูมิเนียม แบบไม่เคลือบ 2.8 ลิตรครับแบบนี้ toshiba รับประกัน 5 ปีครับผม toshiba เท่านั้นที่แม่ต้องการ เนี่ยครับผม เป็นสีเทาอย่างดีครับผมเคลือบ non-stick โอ้โห ดูชิ้นงานด้านในนะครับ โอ้โห หม้อชั้นในผลิตจากอลูมิเนียมแบบอย่างดีนะครับผมของ toshiba นะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่พึงพอใจต่อ การซื้อชิ้นนี้ครับผม ถูกใจครับ 2.8 ลิตร เยี่ยม